สวัสดีค่ะนี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุค่ะ วันนี้ก็คือเช้าของเอาเย็นเนาะเย็นเอาแม่นบ่าย บ่ายของวันที่สิบเก้าอ่ะ แม่กุ้งกะมีนัดนัดรับเนาะลูกหมูของลูกค้าอุดรของคุณแม่เพนชุดนี้ก็จะอ่าเพิ่นมารับโดยตัวเองอ่าสวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่าจาก อ่าอุดรเนาะเพิ่นมารับโดยตัวเอง อ่าจะทำการย้ายหมูแล้วสิบตัวเบิ่งแน่คุณนะอ่ะพ่อย้ายเลยพ่อ
อ่า
อ่า โอเคครับ ไปแล้วตัวที่หนึ่ง ชุดนี้จะเป็นลูกหมูอายุ สามสิบห้าวันจากคลิปที่แล้วเนาะที่แม่กุ้ง อ่าลงเป็นคลิปชั่งน้ำหนัก ก็จะอยู่ที่ ใหญ่สุดอยู่ที่แปดกิโล อันนี้ก็เครื่องจะ อันนี้แหละ ใหญ่สุดอยู่ที่แปดกิโล อ่า ตัวหลุดลงมากก็จะหก หกโลครึ่งอ่าหกโลครึ่งแต่ว่าถามว่า สวยเนาะชุดนี้สวยเพราะว่าเพิ่นเพิ่นแทบจะเบิ่งบ่ออกเลยว่าเป็น ตัวเล็ก เห็นไหม สวยงาม อ่าช่วงนี้ก็มีคนทักเข้ามาสอบถามเรื่องลูกหมูก็เยอะเนาะ เยอะ อ่าสำหรับ ลูกหมูชุดนี้ก็ อยากยากอยู่ <laughs> ลูกค้าที่จองเมื่อวานนี่อ่าผสมเมเตี้ย ผสมเมเตี้ยไปเมื่อวานนี้อ่าเมเตี้ยไม่ถึงผสมเป็นแลนเลด กะลูกค้า
มามามา
จองไว้แล้วนะเอาไปตัวที่สอง
ตูดมาตูดมา
ไปลูกหมูอ้วนไปเลยลูกเออ
เอา
อ่ะอ่ะอ่ะ
ล้อมมา
เอาไปไปไป
ตูดมาอีก
ไปเออเอออ่าไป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  ไปลูกไปไปลูกไป ไปลูกไป อ่า อ่าโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยอ่า ย้ายหมูย้ายหมูเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยไปอัปเดตลูกหมูบนรถ เดี๋ยวขอตัวย้ายหมูซอยพ่อบ้านก่อนเดี๋ยวมันจะบ่เลี้ยวง่ายเนาะเพราะช่วงนี้จะบ่ายแล้วกลัวอากาศร้อน ลูกค้าก็จะเดินทางกลับอีกก็เลยต้องเฝ้า เคลื่อนย้ายลูกหมูก่อนอ่าโอเคเดี๋ยวค่อยตัดคลิปไปตอน ขึ้นรถเสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยสำหรับการ ย้ายหมูอ่าวันนี้ก็คือนัดรับลูกหมูสิบตัวของคุณแม่เพนอุดรเพิ่นกะ มารับโดยตัวเองเนาะอ่าให้คุณพ่อมารับคุณแม่ก็บ่ได้มาว่าจะเจอหน้าคุณแม่ก็ไม่ได้เจอเลยสำหรับคุณแม่เพน ชุดนี้กะ อ่า นัดรับที่อายุสามสิบห้าวันตอนนี้ก็ราคาหมูก็เริ่มขยับขึ้นแล้วกะบ่หลายเนาะแถวพื้นที่แม่กุ้งก็จะ อยู่ไม่เยอะเพราะว่าส่วนหลายน่ะจะเป็น ลูกค้าที่เพิ่นสั่งจองไว้อ่าสั่งจองไว้นานแล้วจะขึ้นหลายกะ เกรงใจผู้เพิ่นจองเนาะส่วนคุณแม่เพ่นนี่ก็ใช้เวลาจองอ่าสำหรับแม่นี่ก็ตั้งแต่เริ่มผสมเนาะตั้งแต่เริ่มผสมอ่าเริ่มผสมผสมติดแล้วก็แจ้งเพิ่นว่าวันนี้คลอดอ่าคลอดจะเป็นแม่แม่นี่นี่นี่อ่าประมาณวันที่เท่านี้พร้อมย้ายวันที่เท่านี้อ่าก็จะ อ่าจัดระเบียบแบบนี้เนาะสำหรับลูกค้าที่ทักเข้ามา จองลูกหมูของแม่กุ้งถ้าเกิดจะได้ด่วนก็คือบ่ได้อ่าต้องใช้เวลาจองส่วนคุณแม่เพนก็ลงคิวไว้อีกเช่นเคยเนาะแต่ว่าคิวก็คือช่วงนี้แม่กุ้งยาว ยาวเลยอ่าถ้าเกิดลงไว้ก็จะเป็น หมูที่ ยังไม่ได้ผสม อ่าตอนนี้ก็คือลงคิวไว้เนาะลงคิวไว้ อ่าสำหรับ อ่าเพื่อนๆที่สนใจลูกหมูก็ขอโทษขออภัยในการ ที่บ่สะดวกกับ ลูกหมูที่เพื่อนๆต้องการเนาะเพราะว่าหลายคนทักเข้ามาสอบถามก็คือต้องการลูกหมูที่ ด่วนเนาะด่วนอันนี้ก็คือไม่มีให้จริงๆเพราะว่าอ่าอย่างที่แม่กุ้งพูดเคยพูดมาหลายๆคลิปเลยแหละว่าแม่กุ้งเลี้ยงหมูแบบพอเพียงเนาะบ่ได้แบบเยอะอ่ะเต็มที่แม่กุ้งเลี้ยงได้แค่สิบ สิบกว่าตัวอ่ะคลอดเดือนละ สามถึงสี่ แม่อ่ะโดยประมาณเนาะแต่ว่า อ่าเดือนเดือนนี้นั่นจะคลอดสองแม่อาจจะมีสองแม่บ้างเนาะแต่ กะพอมีเรื่อยๆอยู่อ่าส่วนหลายกับลูกค้าเพิ่นก็ จองไว้เนาะจองไว้ลงคิวอ่าลงคิวไว้อ่าถึงเวลามากกะทักก็ไปสอบถามว่ายังคงเอาบ่สำหรับลูกค้าใหม่เนาะแต่ลูกค้าเก่าเพิ่นก็ โอเคอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเคยเคยซื้อขายเอานำกันแต่ลูกค้าใหม่ก็ซึ่งคือจังแม่กุ้งเว้ากับบางเทื่อเพิ่นก็อาจจะ อ่าบ่กล้าที่ อ่ายังใหม่เนาะยังใหม่เฮากับใหม่เพิ่นกับใหม่อ่าอันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเพิ่นจะเป็นจังใดแต่ถ้าเกิดเป็นลูกค้าเก่าเคยซื้อขายกันเพิ่นก็โอเคง่ายเนาะเฮาก็โอเคเนาะแต่ลูกค้าใหม่บางเทื่อเพิ่นอาจจะ เอ่อ ไปได้หมูทางอื่นอ่ะไปได้หมูทางอื่นรอไม่ได้จังซี่ก็เดี๋ยวถึงเวลาเนาะให้เพิ่นคลอดก่อนแล้วแม่กุ้งจะทักเข้าไปถาม ถ้าเพิ่นเอ่อไปรับที่อื่นแม่กุ้งก็จะ ยกไปให้ลูกค้าที่เอ่อจองเป็นคิวต่อไปเนาะคนที่รออ่าสำหรับลูกหมูที่หลุดจองก็หลายส่วนตกเกตก็ยังมีคนจองอยู่อ่ะแต่ว่าตกเกตนะส่วนหลายก็ ก็เป็นตกเกตที่บางเทื่อก็เป็น อ่าเจ็บขาอ่าขาหักขาหยังสิแม่กุ้งก็บ่กล้าให้เพิ่นก็บ่กล้าเอาเนาะอันนี้แม่กุ้งก็จะเลี้ยงเอง แต่ตกเกตที่ตัวเล็กอ่าบางเทื่อก็เลี้ยงไปสักระยะนึงเพิ่นสมบูรณ์แข็งแรงอันนั้นก็ได้เนาะสำหรับใครเนาะที่รอลูกหมูตกเกตแบบเลี้ยงตัวนึงสองตัวก็ ค่อยติดตามอ่าแม่กุ้งไว้ทักเข้ามาถามเรื่อยๆเนาะอ่ะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพรจันทเกตุเรื่องหมูๆเดี๋ยวคลิปหน้าก็แม่หมูจะคลอดวันที่ยี่สิบสามเดี๋ยวค่อยมาอ่าอัปเดตเนาะว่าเพิ่นจะคลอดได้จากตัวส่วน ช่วงนี้ก็คือไม่มีลูกหมูนะ <laughs> ก็รอชุดใหม่ก็คือจะคลอดวันที่ยี่สิบสามอ่ะเดี๋ยวรอมาอัปเดตแม่หมูที่จะคลอดวันที่ยี่สิบสามกันคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า